สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง จะพามาทำแกงไก่ใส่ดอกหอม พี่น้อง โอ้ย ของฝากจากแม่ค่ะ เอามามื้อก่อนน่ะนะคะ พี่น้อง เย้าเอาให้เบิ่งแบบสดๆ ตอนที่มัดให้เบิ่งแล้วค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้เบิดค่ะ นี่คือเป็นเมนูแรกค่ะ ที่พี่น้องที่เย้าสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ ก็คือ ดอกหอมสดๆ จากสวนค่ะ แกงใส่ผักชีลาวค่ะ ใส่ผักอีตู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ไก่เนาะค่ะ สับไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกสดเหมือนเดิมค่ะ มาค่ะ บ่ต้องเว้าหลาย อยากอายห่างเด้อพี่น้อง หิวข้าวค่ะ พามาแกงไก่ใส่ดอกหอมแซ่บๆ เลยจ้า ก่อนอื่นค่ะ เหมือนเดิม เย้าสิคั่วพริกก่อนค่ะ กระทะคู่ชีพเย้าค่ะพี่น้อง พี่น้องสิว่าเป็นหยังคือต้องคั่วพริกก่อนนะคะ บางเทื่อเพื่อนๆ FC ใหม่ๆ ที่เข้ามาบ่ทันได้ฮู้นะคะ การที่เฮาคั่วพริก คั่วเครื่องแกงที่เฮาโขลกไว้พอหยาบๆ นะคะ พี่น้อง เวลาที่เฮาซดน้ำแกงนะคะ มันจะมีความหอมห้อยของในน้ำแกงนะคะ มันจะบ่มีกลิ่นคาวของไก่ของหมูของหยังเลยค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับค่ะ แต่ว่าบ่แม่นว่าคั่วพริกแล้วมันสิหอมเลยเด้อค่ะพี่น้อง เฮาเอาไก่ลงไปรวนน่ะ รวนให้สุกก่อนค่อยเติมน้ำเด้อค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งค่ะ เติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ไก่ลงไป มีผักมีหยังลงไปนำบ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง เพราะว่าจั่งใดเฮาก็สิแกงอยู่นะคะ รวนไก่ให้สุกค่ะ นี่ค่ะ รวนไก่ให้สุก บ่ให้มีน้ำเลือด และบ่ให้เป็นสีแดงจั่งซี้ค่ะพี่น้อง พอไก่สุกแล้วค่อยเติมน้ำลงไป รับรองว่าสองอย่างนี้แกงเฮาสิหอมแซ่บน่ากินค่ะ พอไก่เริ่มสุกค่ะ เติมน้ำลงไปเลยจ้ะ นี่ค่ะ รอให้น้ำเดือดจักคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่อยใส่ดอกหอม ใส่อย่างอื่นลงไป รับรองว่าแซ่บค่ะ เมนูนี้ค่ะ แกงดอกหอมใส่ไก่ หรือว่าแกงไก่ใส่ดอกหอมนะคะ แล้วแต่เฮาสิเอิ้นเลยจ้า พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้อง เติมรสด้วยผงปรุงรสใส่ลงไป นี่ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าแซ่บปลาร้านัวแบบมีแบบไหนใส่ลงไปค่ะ มื้อนี้จะใส่แบบขวดนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ ใส่ชูรสจักหน่อยนึง ที่จริงอะมีผงปรุงรสแล้ว ชูรสบ่ต้องก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับบางคนนะคะ แต่ของเยานี่มันอยู่ในสายเลือดค่ะ บ่ต้องมี บ่ต้องโรยหลายดอก เอาพอผิวๆ ใส่ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วกับข้าว <laughs> แค่ถือขวดผงชูรสผ่านก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เติมน้ำปลานิดนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ดอกหอมลงไป นี่ค่ะ คิดฮอดบ้านเด้ คิดฮอดแม่เด้ค่ะพี่น้อง เก็บดอกหอมมาให้ กินสดๆ เด้อค่ะพี่น้อง ก็แซ่บเด้อ ดอกหอมเยานี่ปลอดสารเด้อค่ะ แม่บ่ฉีดยาฆ่าแมลงเด้อค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวรอให้ดอกหอมสุกจักคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่อยปิดท้ายด้วยใบแมงลักและผักอีตู่นะคะ <laughs> ใบแมงลักกับผักอีตู่เป็นอันเดียวกันค่ะพี่น้องนะคะ ค่อยปิดท้ายด้วยผักชีแล้วก็ใบแมงลักค่ะ นี่ค่ะ หอมฮวนๆ ดอกหอมจะมีความหวานนะคะพี่น้อง ไปคั้นส้มกินกับป่น โอ้ย สุดยอดค่ะ ฟันดีๆ นะคะพี่น้อง ช่วงนี้คลิปกินของเยาอาจจะเบิ่งแบบว่ากินจั่งใดบุค่ะพี่น้อง บ่ฮู้นะคะ แต่ว่าเยาปวดฟันข้างหนึ่งค่ะ เยาก็เลยกินได้บ่เต็มที่นะคะ อาจจะเคี้ยวแบบว่าดูบ่สวยงาม หรือพยายามเคี้ยวนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็อยากกิน อยากเว้า อยากคุยกับพี่น้องนะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวต้มให้เดือดกันค่ะ หลังจากดอกหอมเริ่มสุกค่ะ เดี๋ยวชิมรสหน่อยหนึ่งค่ะ มีหวานของดอกหอมอีหลีค่ะพี่น้อง เราก็จะปิดท้ายด้วยผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลัก อันนี้จริงๆ เด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เติมน้ำตาล บ่ได้หยังเลยค่ะ มีความหวานของดอกหอมอีหลีค่ะ หอมฮวนๆ แล้วก็มีน้ำซุปมันจะหวาน แล้วก็หอมเครื่องแกงค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้นะคะพี่น้อง ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงไก่ใส่ดอกหอมค่ะพี่น้อง ใส่ผักชีลาวค่ะ ใส่ผักอีตู่หอมๆ ค่ะ ซดน้ำซุปจะมีความหวานของน้ำแกงเนาะ ของดอกหอมนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาสิให้เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งคักๆ ค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ แกงไก่ใส่ดอกหอมค่ะ กำลังฮ้อนๆ ควันหวนๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเมนูอาหารอีสานง่ายๆ นะคะ ของดีจากศรีสะเกษค่ะ ดอกหอมสดๆ จากสวน บ่ได้มีสารพิษ บ่มียาฆ่าแมลงอิหยังใดๆ ทั้งนั้นค่ะ กล้าการันตีแล้วก็คอนเฟิร์มได้เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่เยาเป็นคนปลูกเองค่ะ ส่งมาให้ลูกให้เต้ากินในกรุงเทพฯ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เยามาแกงใส่ผักชีลาว แล้วก็ใส่ผักอีตู่ค่ะ ใส่ไก่นะคะพี่น้อง เยาบ่มีปลาค่ะ ถ้ามีปลาค่อใหญ่ค่ะพี่น้อง โอ้ย แกงใส่แซ่บปานหยังเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ บ้านๆ สไตล์เยาคือเก่านะคะพี่น้อง แกงดอกหอมใส่ไก่ ได้ให้เบิ่งคักๆ ค่ะ กำลังฮ้อนๆ นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะ เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวฮ่วมพาค่ะ มื้อนี้พามากินอาหารอีสานของโปรดเยาค่ะพี่น้อง แกงไก่ใส่ดอกหอมแซ่บๆ ค่ะ ช่วงนี้จะมีเมนูดอกหอมเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง จนกว่าสิเบิดค่ะ อาจสิแกง สินึ่ง สิผัด สิหยังแหน่เนาะค่ะพี่น้อง ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะ หลากหลายเมนูเกี่ยวกับดอกหอมเนี่ย เยาสิสรรหาเฮ็ดให้เบิ่งให้กินค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ มาค่ะ ทีนี้มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ แซ่บๆ จ้า